ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของอาจารย์ ปากน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะครับเนาะวันพุธที่เจ็ดกุมภาพันธ์หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สองสามแปด สามหกแปด ครับส่วนเลขล่างก็ออกแปดสามนะพี่น้องเนาะ ครับของอาจารย์เซียนปากน้ำ งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับ นะครับงวดวันพุธที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาอปากน้ำ บนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์กับเก้า ศูนย์กับเก้ากับมาจักตัวนะพี่น้องเนาะ หลุด นะครับ เอาเพราะว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเข้ามีหลุดนะครับ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้อง วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ ศุกร์ที่เก้า กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด บนล่าง บนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสองนะครับ แต่ว่าเลขติดพี่น้องมี สามตัว สองหนึ่งศูนย์นะครับ สองสี่ สองห้า สองแปดนะครับ หนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปดนะครับ ครับก็มีตัวกันพี่น้อง ตัวกัน ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองครับ ครับแต่ว่าบ่ได้เน้นให้นะพี่น้องเด้อ ครับเด่นที่หนึ่งกับสองกับมีสองสี่สองห้าสองแปดหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดนะครับ เอามื้อนี้นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่เก้า กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด ครับลาวพัฒนาอปากน้ำเนาะครับเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสอง ครับส่วนเลขติดเพิ่นก็มี ทั้งเบิดสามตัวนะครับเนาะสองหนึ่งศูนย์นะครับ แต่ว่าเด่นที่หนึ่งกับสอง สองสี่สองห้าสองแปดหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปด กันศูนย์หนึ่งศูนย์สองนะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพี่น้องมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับเด้อ กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ ขอให้เข้าปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ปากน้ำเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรคอยเขาขอให้แตกปังๆเด้อ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาขอมาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาคอยสุกๆมันๆคอยเข้าปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับเด้อกลับตัวไว้นำมักตัวใดชอบตัวใดนะครับ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่ อายุมั่นขวัญยืน ครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภนะครับ พ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมั่นๆให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม